สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ การต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนที่ห้าของปี เผลอแป๊บๆก็อีกเดือนเดียวจากกลางปีแล้วเนาะ รู้สึกว่ามันเร็วมากๆปีนี้ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด หก ดวง แต่มีการ move หรือเคลื่อนย้ายของดวงดาวทรานสิตเนี่ยทั้งหมด เจ็ด ครั้ง มันมันเยอะมากเกินไปก็เลยแบ่งออกเป็นสอง อี พี อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี แรกย้อนกลับไปฟังได้ อี พี แรกจะมีสี่ดวง แล้วก็เราควรจะฟังเพราะว่ามีดาวสองดวงที่ย้ายก็คือดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูที่เป็นดาวใหญ่นั่นเองนะครับ เอ่อ ส่วนคลิปนี้เป็น อี พี ที่สองเนี่ยก็คือดาวเสาร์ย้ายนะครับ ซึ่งจะเข้าสู่ตำแหน่งภพเรือนวินาศของคุณ ก็จำเป็นต้องฟังเพราะดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์อยู่ในเรือนวินาศ มันจะร้ายกาจได้มากสักแค่ไหน เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเราจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งดีๆ เพื่อให้เกิดสิ่งดีๆ หรือแก้ไขมันอย่างไรนะครับ สำหรับ เอ่อ แต่แต่อันเนี้ยจะบอกเป็นน้ำจิ้มเท่านั้นก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปเจาะลึกดาวเสาร์ให้ต่ออีกก็ไปฟังในคลิปหน้าเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าคลิปนี้ก็ยังต้องฟังอยู่เพราะว่ายังมีดาวพุธกับดาวเกตด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวติดตามรับฟังกันเลยครับ ผู้ที่เกิดราศีเมษดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนาเมษทางทิศเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีเมษตรงนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอังคารดวงแรก ซึ่งเป็นดาวประจำตัว เพราะว่าดาวประจำตัวไม่ได้โคจรย้ายราศีนะครับ ก็ยังโคจรอยู่ในเรือนพันธุเหมือนเดิม รู้สึกว่าดาวอังคารเนี่ยจะเดินถอยหลังอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เดินนิ่งนะครับ อยู่ในราศีกรกฎตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนแล้วครับ ตอนนี้น่าจะประมาณเดิน เดินดีแล้วมั้งใกล้จะออกแล้วแหละนะครับ เดือนหน้าน่าจะออกไปละ ทีนี้ดาวอังคารอยู่ในเรือนพันธุอยู่ในเกณฑ์ลัคนา ซึ่งจะถือว่าดีมากๆ หมายถึงความมั่นคง พันธุแปลว่าความมั่นคง ความเข้มแข็ง ความเข้มแข็ง ความเป็นเสถียรภาพที่ดีของตัวตน ความคิดการตัดสินใจการกระทำใดๆ แต่มันนิ่งด้วย แปลว่ามันมีข้อดีพ่วงข้อติมาด้วย ไม่เรียกว่าเสีย เรียกว่าติ ดาวอังคารเป็นนิจเนี่ย หมายถึงอังคารไกลโรค ทำให้ energy drop นะครับ ทำให้ เอ่อ สิ่งที่เราจะทำอะไรก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยได้รับผลที่ดีมากเท่าไหร่ หมายความว่าเหมือนกับเบื่อเบื่ออยากๆทำนองนั้น เพราะดาวอังคารดวงนี้ยังอยู่ในตำแหน่งของเรือนกาลกินีนะครับ ก็คือเรือนจันทร์นั่นเอง เลยทำให้อังคารเนี่ยอ่อนปวกเปียก ไม่ค่อยจะเข้มแข็งสักเท่าไหร่ ทีนี้เมื่ออังคารเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนพันธุเนี่ย อ่า มันจะหมายถึงรถถูกไหมครับ อ่า ดังนั้นเนี่ยในช่วง อืมแรกที่อาทิตย์ยังไม่โคจรเข้ามาในราศีพฤษภเนี่ยยังต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุเนาะอุบัติภัยแต่พอเคลื่อนเข้าสู่ราศีพฤษภก็ดีขึ้นประมาณกลางเดือนก็น่าจะประมาณวันที่สิบห้าพฤษภาครับก็จะเริ่มดีขึ้นหลังจากนั้นก็ ไม่ไม่มีเกณฑ์อุบัติเหตุแล้วนะครับช่วงแรกก็ยังต้องระวังต่อเนาะทีนี้เรามาดูกันที่ดาวอังคารมาอยู่ในเรือนพันธุยังมาจากเรือนมรณะอีกดวงหนึ่งด้วยนะครับมรณะไปสู่เรือนพันธุเนี่ยจึงหมายถึงเดินทางไกลไม่ได้อยู่บ้านวิธีการแก้คือการเดินทางไกลแต่การเดินทางไกลเองก็ยังต้องระวังในช่วงแรกแต่พอช่วงหลังหลังจากสิบห้าพฤษภาคมแล้วจะ เอ่อโอเคดีขึ้นคือช่วงแรกงดการเดินทางก่อนดีกว่านะครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นเดินทางได้นั่นเองครับก็จะทำให้ เอ่อลดปัญหาลดอุปสรรคใดๆต่างๆนานาที่จะทำให้มันขุ่นข้องหมองใจเพราะว่ามรณะ อังคารไปอยู่เรือนพันธุเนี่ยจึงหมายความว่าอยู่บ้านแล้วมันอยู่ไม่ติดมันมันเกิดความ เอ่อเขาเรียกว่า อืม กระฟัดกระเหวี่ยงอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เหมือนกับประมาณว่าอังคารเนี่ยมันหมายถึงความร้อนรนเพราะมันอยู่ในเรือนใจก็คือมันมันส่งออกถึงภาวะอารมณ์ของเรารู้สึกว่าเบื่อเบื่ออยากอยากรู้สึก เอ่อ ไม่ค่อยดีรู้สึกว่ามันจะเป็นแนวแบบ อารมณ์ฉุนเฉียวอะอะไรทำนองนั้นนะครับเพราะมันหงุดหงิดไปหมดอะไรทำนองนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เดินทางเปิดหูเปิดตาแก้ได้นั่นเองเนาะ แต่หลังวันที่สิบห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับต่อไป ดวงแรกในคลิปนี้ที่จะย้ายในเดือนพฤษภาคมดวงแรกในคลิปนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เดือนนี้นะครับคลิปนี้ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกแปดเสิร์ชดาวพุธเสิร์ชออกจากคือมาดูไทม์ไลน์ดาวพุธนิดนึงก่อนตั้งแต่ต้นปีเลยเพราะว่าปีเดือนนี้มันเดือนเมษาเองเนาะต้นปีก็คือมกราเริ่มต้นที่ราศีกุม ย้ายเข้าสู่ราศีมีนภพวินาศถอยหลังเข้าสู่ราศีลาภะแล้วก็เดินเข้าสู่วินาศอีกครั้งหนึ่งมันย้ำไปย้ำมาเนี้ยสามรอบแล้วนะครับแล้วก็มาอยู่เรือนตนุใน คลิปที่แล้วก็คือเดือนพฤษภาคมต้นเดือนแล้วก็มาอยู่ในราศีพฤษภภพกดุมภะการเงินเนี่ยในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกแปดดาวพุธเนี่ยเดินเป็นว่าเล่นเลยคือแบบถอยหน้าถอยหลังนะครับ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวอย่างนี้แหละครับ ทำให้ราศีกันกับราศีมิถุนเนี่ยเป็นคนลังเลลวนเลเพราะว่าดาวประจำตัวของเขาเป็นแบบนี้นะครับส่วนคนราศีเมษเนี่ยดาวประจำตัวก็เพิ่งถอยมาเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้ลวนเลขนาดนั้น ดาวอังคารก็เป็นดาวที่แปลกที่สุดเหมือนกันเพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวที่ ใช้เวลาโคจร ราศีหนึ่งราศีเนี่ยใช้เวลาเดือนครึ่งไม่เหมือนชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาหนึ่งเดือนแล้วก็มาหนึ่งปีถูกป่ะครับคือตั้งแต่ดาวอังคารเป็นต้นไปเป็นดาวเคราะห์วงนอกครับดังนั้นเนี่ย เอ่อหมายถึงว่านอกจาก โลกเราอะเข้าไปหาดวงอาทิตย์เข้าใจไหมครับไม่ใช่ดาวเคราะห์วงนอกจริงๆนะดาวดาวเคราะห์วงนอกคือดาวพฤหัสบดีเป็นต้นไปแต่ว่าละ ดาวอังคารของเมษเนี่ยยังเป็นดาวเคราะห์วงในอยู่นะครับเออแต่หมายความว่าถัดจากโลกเข้าไปในดวงอาทิตย์เนี่ยถือว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นนอกไปแล้วคือหมายถึงว่า ถ้าเรามองเข้าไปในดวงอาทิตย์เราจะมองหันซ้ายแต่พอเรามองจากดาวอังคารออกไปอ่ะเราจะมองขวาเข้าใจไหมครับมองนอกสุริยะจักรวาลออกไปมองขวาแต่มองเข้าไปในระบบสุริยะคือเข้าไปหาดวงอาทิตย์จะมองซ้ายโอเคนะดังนั้นเนี่ยตำแหน่งของโลกจะอยู่ก่อนดาวอังคารดังนั้นเนี่ยพออังคารก็ต้องมองขวาเนาะแล้วก็ดาวศุกร์ที่อยู่ใกล้โลกเนี่ยที่อยู่ในทางดวงอาทิตย์จะต้องมองซ้ายนั่นเองพุธศุกร์มองซ้ายเนาะมันจะมีแค่สามดวงพุธศุกร์แล้วก็โลกนะครับ หรือดาวอาทิตย์ก็ได้ถ้านับถ้าในโหราศาสตร์ไทยจะเรียกอาทิตย์ด้วยเป็นสามดวงแต่ว่าไม่นับโลกเนาะเออลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ย ก็จะทำให้ดาวอังคารเนี่ยใช้เวลาเดือนครึ่งคือเกินหนึ่งเดือนน่ะเออเพราะว่าเป็นประเคราะห์ที่ถัดจากโลกไปเกินไปหนึ่งมันเลยทำให้ต้องบวกเพิ่มไปอีกครึ่งเดือนนะครับอันนี้คือที่มาของอังคารที่เดินไม่เท่ากันกับคนอื่นเขานะครับตั้งแต่อังคารเป็นต้นไปจะเดินไม่เท่ากันเพราะว่าอังคารเดือนครึ่งพฤหัสปีหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ดาวราหูปีครึ่งดาวเสาร์สองปีครึ่งดาวมฤตยูเจ็ดปีอย่างเงี้ยครับก็จะไล่ไปแบบนี้นี่คือทางขวามือนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อเมื่อดาวอังคารเนี่ยโคจร เอ่อใช้เวลาค่อนข้างนานเวลาถอยหลังอะครับจะใช้เวลานานมากเลย เวลาถอยหลังก็จะนานกว่าจะถอยหลังก็นาน คือเดินปกติกับเดินเร็วเนี่ยบ่อยแต่เดินถอยหลังไม่ค่อยมีนะครับอันนี้นานๆปีคือผมเคยได้ยินมาว่าตอนที่เรียนเนี่ยเออเขาบอกว่าดาวอังคารจะถอยทุกๆสี่ปี เอาคุณคิดดูว่า ดาวดวงอื่นถอยอย่างดาวพระดาวพฤหัสบดีเดือนหนึ่งปีเนี่ยถอยหนึ่ง คือถอยทุกปีนะเออแต่ดาว อังคารเนี่ยถอยทุกๆสี่ปีแต่ตามจริงมันมันไม่ได้ตรงเป๊ะขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าบางทีอ่ะ เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่ว่าคือการถอยมันเป็นเรื่องอะไรที่มัน มันคาดเดายากแต่ว่าการเดินหน้าปกติอ่ะมันคาดเดาได้เออพูดง่ายๆคือเราจะใส่ใจมากที่สุดคือการเดินปกติเราจะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องของการเดินพักสวดมนต์มากแต่ก็ใส่ใจนะแต่แค่ว่าไม่ใส่ใจมากเท่ากับเดินปกติดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ค่อยบางคนยังไม่เอาเดินหน้าเดินหลังอย่างเงี้ยครับเอาแค่แบบว่าอยู่ในราศีไหนเขาก็ทายเลยถูกป่ะครับอะไรแบบเนี้ยครับก็คือพูดง่ายๆว่าทายแบบคร่าวๆหยาบๆไม่ได้ทายละเอียดเนี่ยเออประมาณนั้นเนี่ยเออเวลาพูดถึงแบบ ขึ้นมาปั๊บๆอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดแค่เฉพาะสถิตในราศีนั้นแล้วก็จบเลยแต่เขาไม่ได้นับรวมพักสวดมนต์อะไรประมาณนี้มันก็จะมีวิชาแบบง่ายๆแบบนั้นอยู่ ทีนี้ เอ่อเรามาดูที่ดาวพุธใช่ไหมครับเมื่ออยู่ในราศีพฤษภเรือนการเงินกระดุมผาต่อ ดาวพุธเนี่ย เอ่อหมายถึงการพูดการเจรจาการสื่อสารการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาเมื่อโคจรเสิร์ชจะต้องระมัดระวังเรื่องของการ ไม่โฟกัสพอไม่โฟกัสเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะมีปัญหาตามมาเรื่องของการ หลุดการโฟกัสไปก็คือการ ผิดพลาด นำความเสียหายมาสู่ในภายหลังก็หมายความว่าดาวพุธในเรือนการเงินคือระวังเรื่องของการใช้จ่ายอย่างรวดเร็วการไม่คิดการทำอะไรด้วยการไม่วางแผนจะนำความเดือดร้อนมาสู่ภายหลังก็คือการเป็นหนี้เป็นสินได้หรือการเก็บไม่ได้ถึงเป้าก็จะทำให้ ลำบากในอนาคตข้างหน้าได้เพราะทุกอย่างมันอาจจะถูก fix ไว้แล้วเนาะ fix ต่างๆไว้มันมี มันมี cost มีต้นทุนมีอะไรต่างๆที่เราอาจจะ manage มันแล้วก็คือจัดการมาแล้วเนาะมันก็อาจจะผิดพลาดผิดเพี้ยนไปได้ทำนองนี้เนาะก็ระมัดระวัง fail นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่ดาวพุธไม่ได้อยู่ดวงเดียวแต่เกาะกลุ่มกับดาวอาทิตย์และดาวมฤตยูอาทิตย์ก็เพิ่งย้ายมาเมื่อสักครู่นี้เมื่อคลิปที่แล้วดวงสุดท้ายเนาะก็สิบห้าพฤษภาคมที่บอกนี่แหละทีนี้ดาวอาทิตย์เจอกับดาวพุธเป็นดาวเซ็นสัญญาในเรือนการเงินคุณจะมีการเซ็นสัญญาในเรือน ในเรื่องของการเงินนะครับก็มันเป็นเรื่องที่ดีนะการเซ็นสัญญาเป็นเรื่องที่ดีเพราะมันเป็นดาวที่ถูกกัน อาทิตย์เนี่ยมาจากเรือนปุตตะปุตตะกดุมภาแปลว่าจะได้เงิน แต่ว่าไม่ได้เยอะไม่ได้เงินก้อนเงินเรื่อยๆเงินเล็กๆเงินน้อยๆแต่ก็ได้อย่างเช่น เอ่อเราทำงานจ็อบงานเสริมแต่ไม่ใช่งานหลักอะไรเงี้ยก็คือหมายถึงว่าหรือได้ดอกเบี้ยอย่างเงี้ยที่มันไม่ได้เกินเท่ากับเงินเดือนเราหรอกเนาะดอกเบี้ยมันได้น้อยมากดอกเบี้ยอ่าได้สักพันหนึ่งก็เก่งละอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า เอ่อ เราได้เงินเดือนเป็นหมื่นถูกไหมครับเออนั่นแหละทำนองนั้น แต่อาจจะได้หลายพันก็ว่าไปทีนี้เอ่อดาวพุธมาจากเรือนสหชากับเรือนอาริผมติดติดปากพูดเออ อ่า อ่าเรียกเอออีกละดาวอาทิตย์กลุ่มกับดาวพุธพุธมาจากเรือนอาริกับเรือนสหชาสหชาไปกระดุมพาแปลว่าจะมีการติดต่อสื่อสารการเซ็นสัญญากันกับเรื่องการเงินก็จะได้เงินมาแต่มีอริด้วยหมายถึงว่าได้รับเงินกู้ข้อดีคือการได้รับเงินกู้เงินผ่อนแต่ข้อเสียคือการใช้จ่ายกับเพื่อนตามเพื่อนนะครับสิ่งที่ถูกใจก็คืออาจจะมีการปรนเปรอตัวเองฟุ้มเฟ้อแล้วเกิดหนี้สินตามมาก็เป็นไปได้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีของคุณคือได้เงินได้ได้เอาเงินไปถลุงแต่ได้ของใช้ได้ได้สิ่งที่ถูกใจอ่าแต่ข้อเสียก็คือมันอาจจะเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวตามมาก็เป็นไปได้ ต้อง manage มันให้จัดการให้มันเรียบร้อยคือพูดง่ายว่าการซื้อของที่เราต้องการมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดเพราะเราเราหาเงินมาเพื่อใช้ถูกป่ะครับแต่ต้องเหลือเก็บไว้บ้างต้องค่อยๆทยอย เอ่อคือคือต้องอย่างนี้ครับวิธีการคือผมเนี่ยจะใช้วิธีนี้ก็คือคือถูกปลูกสอนมาแต่เด็กว่า อยากได้อะไรก็ต้องเก็บเงินดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ผมอะไม่ได้ไวในการซื้ออะไรแต่ผมอะพยายามแบบเก็บก่อนคือคือแบบเงินไม่พอหรอกแต่ว่าเราก็จะไม่ไปกู้จะไม่ไปผ่อนจะไม่ไปอะไรทั้งนั้นแต่เราอ่ะจะใช้เวลาในการเก็บคือได้ตั้งเป้าไว้แล้วว่าต้องซื้อแน่ๆแต่เราจะค่อยๆเก็บไปจนถึง วันนั้นแล้วถึงซื้อไม่เดือดร้อนตอนระยะยาวนะครับเพราะว่า จริงอยู่ว่าเราอาจจะมีตังค์ซื้อ เช่นเราจะซื้อของชิ้นละหมื่นอย่างเงี้ยครับแต่เงินเดือนเราได้หมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเราซื้อก็คือหายทั้งเดือนแล้วการกินการอะไรมันไม่มีถูกปะครับดังนั้นเราก็แค่ ผ่อนปรนไปคือเดี๋ยวเอาเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ให้รออีกเดือนนึงมาผสมกันให้ได้สองเดือนถูกปะครับมันก็จะคือเราต้องมีค่าใช้จ่ายกินไปทุกวันด้วยไงอย่าลืมดังนั้นเนี่ยค่ากินค่าใช้ทุกอย่างมันต้องมีมันก็ต้องไปบวกเพิ่มเอาเดือนหน้าอ่ะมันก็จะเหลือเงินเก็บด้วยแล้วก็ได้ซื้อของด้วยอะไรแบบเนี้ยก็แทนที่จะซื้อเดือนนี้ซะเลยกลายเป็นว่ารออีกเดือนหนึ่งเราค่อยซื้ออะไรแบบนี้ทำนองนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็พยายามเอ่อลดความเสี่ยงด้วยการที่รอระยะเวลาสักนิดหนึ่งเนาะอย่ารีบจนเกินเหตุเพราะอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ภายหลังได้เดี๋ยวต้องกินแต่มาม่าบริโภคแต่มาม่าไม่ไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้โภชนาการนะครับเดี๋ยวจะ เป็นโรคเป็นภัยเอาเนาะกินแต่มาม่าไม่ดีเนาะคือมันมันมันก็ช่วยชีวิตเราได้แหละในหลายๆครั้งแต่ว่าถ้ากินมากบริโภคมากเกินไปมันก็ไม่ได้เพราะมีโซเดียมสูงเนาะ เดี๋ยวโรคไตทำหา ทีนี้เราไปดูกันต่อที่ดาวเสาร์อันนี้ปั๊บๆก็พอเนาะเอาแค่ว่ารู้รู้เป็น guideline ไว้ก่อนว่าดาวเสาร์ออกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนภพวินาศวันที่สิบเก้าพฤษภาคมหกแปดอยู่ไปสองปีครึ่งในเรือนวินาศครับเอ่อแต่อย่าเพิ่งตกใจ แต่คนราศีเมษเนี่ยจะต้องจะจะค่อนข้างเสียนิดนึงนะอันนี้ต้องทำความเข้าใจดีๆแล้วก็ตระหนักดีๆคนราศีเมษผมว่ามีมีส่วนหนึ่งที่ panic กับอีกส่วนหนึ่งไม่ panic เลยเพราะว่าคนราศีเมษเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงอยู่แล้วคือไม่กลัวสิ่งใดอะครับคนบางคนเนี่ยเป็นคนใจกล้ามากเลยเมษนี่คือแบบ ยกยกนิ้วให้เลยว่าแบบคุณเป็นคนที่บางคนนะครับเป็นคนที่ไม่แคร์ไม่สนไม่ไม่แคร์เวอร์เออโลกจะเป็นยังไงฉันก็ไม่สนใจฉัน ฉันก็ลุยหน้าไปอย่างเดียวอะไรทำนองเนี้ยคือพุ่งชนอย่างเดียวไม่สนใจอะไรอันเนี้ยก็เป็นข้อดีของที่ดาวเสาร์จะตกเรือนวินาศคือคุณไม่ทุกข์ไม่ร้อนแต่ข้อเสียก็คือถ้าเผื่อการที่ไม่ไม่เก็บมาใส่ใจไม่รับรู้อะไรเลยมีแต่พุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างเดียวก็มีแต่จะ ชนแล้วหักงอหมายความว่าเหมือนกับ พุ่งชนอย่างเดียวมันก็แตกหักอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็หักมันก็งอมันไม่ได้เป็นการอารมณ์อร่วยหรือการผ่อนหนักผ่อนเบาเราจะเจ็บหนักเหมือนกันนะคือว่าไงว่าประสบความสำเร็จดันทุรังไปถึงจุด สุด สูงสุดได้แต่ โอ้โห ตัวเรานี่ยับเยินไปหมดเลยมันคือแบบ บางคนนะครับรวยกระเสือกกระสนทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรวย ขยันทุกวิถีทางเหนื่อยลากเลือดจนแต่อย่าลืมนะพอถึงจุดสุดยอดนั้นป่วยครับมีคนคนหนึ่งมีโฆษณาหนึ่งมันมันมันสะเทือนใจผมสัก สะเทือนใจผมเหมือนกันนะแต่ผมก็ขอแชร์แล้วกัน คนที่ทำงานเก่งทำงานดีแล้วหลับน้อยอ่ะวันหนึ่งหลับได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับต่อวันแล้วทำงานไม่รู้กี่ปีเนี่ย สุดท้ายเป็นมะเร็ง เนี่ยคือการที่เอาเงินเอาเงินที่มีทั้งหมดท่วมหัวเราเนี่ยครับเอากองท่วมหัวเราเนี่ย มันไปแลกกับชีวิตเราที่จะอยู่ต่อได้หรือไม่อันเนี้ยก็พิจารณาดีๆอย่าทำอะไรจนสุดโต่งจนเกินเหตุ คือโอเคหนักเอาเบาสู้เป็นสิ่งที่สำคัญแต่การที่ฝืนร่างกายตัวเองมากเกินไปฝืนทุกสิ่งทุกอย่างมากเกินไปเนี่ยสุดท้ายอายุก็สั้นเหมือนกับคนที่แบบไปคดไปโกงเข้ามาแต่สุดท้ายไปติดคุกถามว่าได้ใช้เงินนั้นหรือเปล่าอืมอะไรทำนองนี้แล้วก็ เอ่อเวลาป่วยมาก็เอาเงินไปรักษาตัวหมดเลยถามว่ามันมีความสุขเหรอตอนทำก็ไม่สุขเพราะว่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานพอทำเสร็จได้เงินล้านได้หลายแบบสิบล้านมา แต่ก็ป่วยก็ต้องเอาเงินไปรักษาตัวหมดแล้วคีโม แล้วถามว่าจะเหลืออะไร ไม่มีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียว เออทางที่ถึงจุดที่เราต้องการแล้วนะมันมันมันได้อย่างเดียวคือจุดสูงสุดของเราคือความ ทะเยอทะยานไปถึงจุดสูงสุดนะครับสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือจุดนั้นแค่นั้นเองเราได้แค่นั้นเองคือความสำเร็จความ success แต่มันไม่ได้อะไรเลยเรื่องของความสุขไม่มีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียวอืมเห็นไหมครับแล้วเวลาก็อยู่อันแสนสั้นนั้นสุดท้ายก็ต้องจากไปเพราะว่าโลกเนาะเป็นโลกร้ายแรงอ่ะเห็นไหมดังนั้นเนี่ยผมอยากจะแชร์ให้ฟังว่าอย่าไอ้คนสุดโต่งก็สุดโต่งเกินไอ้คน ไม่นั้นก็ไม่อะไรเลยอืมนั่นแหละคือเราควรจะ balance ตรงกลางให้มันได้อะเนาะมันก็เหมือนคนปกตินี่แหละดังนั้นเนี่ย เรื่องเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนตามจริงผมว่าทุกคนก็รู้แหละครับแต่ผมแค่อยากจะหยิบยกเอามาให้ทุกคนเนี่ยได้ตระหนักอีกครั้งหนึ่งให้คิดทบทวนอีกครั้งหนึ่งให้เฉลียวใจอีกครั้งหนึ่งว่า เราควรจะอยู่ตรงกลางจริงๆตามหลักพุทธศาสนาก็คือมัชฌิมาปฏิปทาควรจะอยู่ตรงกลางสายกลางทางสายกลางดีที่สุดเพราะว่ามันไม่ทุกข์และมันไม่สุข อย่าไปค้นคว้าหาความสุขให้มันมากเพราะความสุขนั้นไม่จีรังเมื่อเราไม่มีความสุขเราจะโหยหามันพอไม่มีมันเป็นยังไงครับทุกข์ การหาสุข สุดท้ายจะได้ทุกข์มาเขาจึงบอกว่าพระพุทธองค์ถึงบอกว่าให้เราอะเรียนรู้การหลุดพ้นเพื่อไปสู่นิพพานผมไม่ได้ชวนทุกคนไปนิพพานนะอย่าอย่าตกใจแต่ผมแค่บอกว่า พระพุทธองค์จึงบอกว่าเนี่ยการเกิดมันทุกข์นะในเมื่อเราไม่เกิดรูปคือการดับขันธ์การดับขันธ์คือดับรูปไปแล้วก็คือไม่เกิดรูปพอไม่เกิดรูปไม่เกิดนามไม่เกิดนามไม่เกิดตัวตนไม่เกิดความคิดยึดติดนู่นนี่นั่นความอยากความหลงความนู่นนี่ในวงจรปฏิจจสมุปบาทนะครับก็คือการเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละก็จะทำให้คือเห็นวงล้อไหมครับคล้ายๆวงล้อสิบสองราศีเนี่ยแหละวงล้อที่มันเป็นรูปยักษ์ กินกาลจักรกาลเวลาน่ะนั่นแหละของทางทิเบตก็มีคือเขาจะสอนละเอียดในลักษณะที่บอกว่าการที่เราไม่ยึดติดการที่ปล่อยวางการมีอารมณ์การเกิดน่ะเอาตั้งแต่การเกิดเลยอวิชชาเนี่ยพอเกิดอวิชชาขึ้นมาปุ๊บทุกอย่างมันเกิดหมดเลยดังนั้นถ้าเราดับขันธ์ปุ๊บมันก็จะไม่เกิดอันนี้คือพระองค์จึงบอกว่าให้ไปหลุดพ้นนิพพานซะมันจะได้ไม่ต้องเจ็บต้องปวดอีกนะครับเพราะการเกิดทำให้เกิดรูปเกิดรูปเกิดความเสื่อมเกิดความเสื่อมคือความป่วยไข้ได้เจ็บแล้วก็การเสียใจทุกข์ทรมานการ พลัดพรากจากลาเออนั่นแหละทำนองนี้ไม่กินก็หิว ก็อดอยากก็ปวด คือมันมันคือบางคนทรมานด้วยความตายด้วยความหิวก็มีบางคนทรมานตายเพราะตรอมใจก็มีเรื่องของการไม่ได้ดั่งใจเรื่องของคนที่รักเขาแล้วเขาไม่รักเราตอบอะไรแบบนี้ก็คือตรอมใจแล้วก็หรือไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการคาดหวังก็ตรอมใจ ก็ตุยก็มี สารพัดอาจจะมีดังนั้นเนี่ยให้เราพยายามปล่อยวางดาวเสาร์เนี่ยตำแหน่งวินาศเนี่ย อันนี้สปอยเลยนะเนี่ยเยอะแล้วเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่า ผมพูดคลิปนี้อย่าไปพูดต่อเอาพูดใจแก่นมันเลยว่าปล่อยวางซะแล้วคุณจะไม่ทุกข์นะครับทางสายกลางเรียนรู้เข้าไว้ครับไม่ได้บอกให้คุณไปบวชหรือไปนิพพานแต่การปล่อยวางทำให้เราไม่ทุกข์และไม่สุขด้วยทำให้เราอยู่ในสภาวะที่ไม่เดือดร้อนนั่นเอง ทำความเข้าใจกับคำว่าทางสายกลางให้ดีครับไม่จำเป็นต้องเข้าใจอะไรมากแค่เข้าใจชีวิตแล้วเราจะเข้าใจเองว่าทางสายกลางคืออะไรอย่างผมอะไม่ ไม่จำเป็นต้องไปเรียนผมก็เข้าใจคำว่าทางสายกลางแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็แค่มีธรรมะในใจมากๆเราจะเข้าใจเองโดยที่ไม่ต้องเรียนครับเดี๋ยวเราจะเข้าใจเองของในรูปแบบของเรานะไม่ใช่ว่ารูปแบบของคนอื่นนะครับต่อไปดาวเกตดวงสุดท้ายโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎ วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมหกแปดอยู่ในเรือนพันธุกลุ่มดาวอังคารทำให้เกิด energy มาละ เข้มแข็งขึ้นแต่ตรงนี้ยังยังต้องระมัดระวังเรื่องของการพลิกผันเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันก็คือกระทันหันนั่นเอง การกระทำใดๆอาจจะเกิดผลเสียได้โดยการ เขาเรียกว่า ดาวเกตมันมากระตุ้นให้ดาวอังคารเนี่ยวุ่นวายก็หมายถึงวุ่นวายใจด้วยก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยร้อนรนอ่าทำผิดทิศผิดทางได้ก็ระวัง ก็อาจจะเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็ได้แต่อาจจะเป็นการทำให้ตึกมันถล่มลงมาก็ได้หมายความว่า เออสิ่งที่คือผิดพลาดทางการกระทำนั่นแหละครับเพราะว่ามาจากเรือนมรณะด้วยก็อาจจะนำความเสียหายมาสู่เรื่องของความมั่นคงได้เช่นเดียวกันดังนั้นทำอะไรคิดดีๆวางแผนให้รอบคอบก่อนทำครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ